สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับแยกกันนะครับแยกคอร์สเรียนกันนะครับชั้นเรียนนะครับทั้ง2รูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็น2คอร์สนะเบื้องต้นก็9 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะครับแล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ 11 โมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 ทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรมGoogle Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม LINE นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร 063-241-5693 นะครับหรือโหลด QR code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2565 นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเขาเรียกว่า ผู้สนับสนุนนะอย่างเป็นทางการนะครับ ขาวละออเภสัชสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ จากบริษัทขาวละออเภสัช ผู้ผลิตและส่งออกยาจากสมุนไพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เครื่องดื่มจากธรรมชาติ สารสกัดจากสมุนไพร นะครับ ก็ผลิตภัณฑ์มีให้เลือกชมต่างๆมากมายนะครับ ก็เข้าไป ซื้อหากันได้นะครับขาวละออ .com Facebook ขาวละออเภสัช LINE นะครับ Shopee JD Central Lazada Mall นะขาวละออทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ขาวละออช็อปครับ เป็นช่องทางการขายของทางบริษัทโดยตรงนะครับ ก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกหาผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพกันได้ที่ขาวละออกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ <laughs> ครึ่งปีหลังเป็นยังไงนะ อ่ะเวลาเราดูดวงครึ่งปีหลังนะเราก็ดูเขาเรียกว่าดาวใหญ่ๆนะดาวที่แบบ มีพลังเคลื่อนที่ช้า อย่างแรกเลยอ้าวรายปีก่อนนะดวงรายปีนั่นก็คือดาวพฤหัสบดี พฤหัสเนี่ยย้ายราศี1ปีต่อ1ครั้งนะครับฉะนั้น ถึงเวลาแบบพอพฤหัสย้ายทีก็มักจะมีคอนเทนต์ต่างๆจากนักโหราศาสตร์ในวงการ มาให้ความเห็นต่างๆนานากันนะครับทีนี้ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิเนี่ยของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะภพที่7เนี่ยตรงกันข้ามเนี่ยเขาเรียกว่าภพปัตตนิแปลว่าคู่ครับ นะ เลือกเอาเลยจะเอาคู่ครองก็ได้นะคู่หุ้นส่วนคู่ค้านะคู่ทำงานบัดดี้ เจรจาติดต่อ เนี่ยถือว่าเป็นคู่ในความหมายของปัตตนิทั้งนั้นนะครับ เมื่อดาวปัตตนินะเรือนปัตตนิเนี่ยมีดาวของพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตรเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้ครับ ฉะนั้นดีเรื่องอะไรก็ดีเรื่องคู่ไง ได้เจอคนที่ใช่นะคำว่าคนที่ใช่อาจจะหมายถึงคนรักก็ได้ นะใครที่ยังไม่มีคู่ นะโดยสถิติเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าโอกาสสูงครับจะได้เจอ นะดาวพฤหัสเล็งลักดาวพฤหัสทับลักเนี่ยนะจะได้เจอคู่โดยเฉพาะลัคนาราศีกันเนี่ย คือดาวพฤหัสเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ครองฉะนั้น เมื่อมาเป็นเกษตรและเล็งลักแบบนี้นี่โอ้โหเกินครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่ายังไม่มีคู่นะมีโอกาสได้เจอคู่ค่อนข้างสูงครับ คนที่มีคู่แล้วนะแต่งงานมีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานเรียบร้อยแล้ว ความสมบูรณ์ในการใช้ชีวิตก็จะดีมั่นคงไอ้ที่มีปัญหาระหองระแหงมาเนี่ยนะ เนี่ยชาวลัคนาราศีกันส่วนใหญ่นะประมาณปี 63-64 เนี่ยจะเป็นช่วงที่มันมีความขัดแย้งไม่ถึงกับทะเลาะหรือเลิกรานะแต่มันบางคนก็เลิกแหละแต่ว่ามักจะแบบอยู่ๆความคิดเห็นก็ไม่ตรงกัน เป็นจุดสำคัญของชีวิตที่มันจะต้องอะไรอ่ะตัดสินใจแต่ความคิดเห็นกับคู่ครองเนี่ยมันขัดแย้งมันไม่ตรงกันอาจจะเป็นเรื่องเล็กอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องอะไรก็ได้มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะเช่นจะซื้อบ้านอีกคนจะเอาคอนโดนะอีกคนจะเอารถยุโรปอีกคนจะเอารถญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาก๊อกแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขั้นที่ว่า แตกหักนะคนที่แบบมีปัญหาเลิกลากันไปเนี่ยมันอาจจะเป็น มันเป็นที่ดาวดวงอื่นด้วยมันเป็นที่ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้เราดูภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันหลักๆก็คือเรื่องคู่ดีครับปีนี้ 2565 ดีไปถึงไหนก็ครึ่งปีหลังทั้งหมดนะดีไม่ต้องกลัวนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายอีกทีก็2566นู่นนะงั้นครึ่งปีหลังสบายใจได้ทีนี้คำว่าคู่ก็ไม่ใช่แค่คนรักอย่างเดียวอย่างที่ทราบกันดีนะก็เรื่องของอะไรการติดต่อเจรจาใครที่ค้าขายเนี่ยลูกค้าก็จะเข้ามาเยอะ ดีไหมพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ คนจะเข้ามาติดต่อเข้ามาสนใจผลิตภัณฑ์ของท่านจะเข้ามาแบบติดต่อหรืออาจจะดีลงานนะเรียกว่างานก็ไม่ตกถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับก็ดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ให้คุณสูง นะครับยิ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ตำแหน่งของเจ้าเรือนที่ดีด้วยนะก็คือภพปัตตนิ แล้วดาวพฤหัสไม่ใช่แค่ภพปัตตนิอย่างเดียวครับ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับ อยู่ที่ราศีธนูพฤหัสเนี่ยมีสองบ้านบ้านแรกเนี่ย เขาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับหลักทรัพย์ของท่าน นะเรื่องที่สองก็เกี่ยวกับคู่ครองของท่าน นะเป็นดาวดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ นะ เมื่อคู่ครองมั่นคงหลักทรัพย์ก็มั่นคงครับไม่ต้องกลัวนี่นะหลักทรัพย์เป็นอะไรอ่ะบ้านที่ดิน นะหรือเงินเก็บเงินสะสม นะหรือหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆของมีค่าข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของมีค่ารวมทั้งกิจการ นะพันธุนี่ก็แปลว่ากิจการด้วยกิจการส่วนตัวอะไรลักษณะนี้ก็ดูที่ภพพันธุซึ่งก็คือดาวพฤหัส เมื่อดาวพฤหัสดีทั้งสองเรือนแบบนี้นะก็ส่งผลดีต่อดวงชะตาความมั่นคงในหลักฐานความก็เรียกว่าโชคดีในเรื่องของเจอคนที่ดีในชีวิต เจอลูกค้าที่ดีเจอคนติดต่อที่ดีนะไปทำการค้าไปทำธุรกิจกับใครก็เจอคนที่ดีคนที่ใช่ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นี่ดาวพฤหัสเป็นไงใช้ได้นะครับถือว่าสวยเลยทีเดียว ลัคนาราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะปีนี้พระพุธก็เป็นปกติครับดาวพุธเนี่ยจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยนะจะเป็นดาวที่เขาเรียกว่า30 วันย้าย1ราศีแต่เขาเรียกว่าเดินพักเดินมนเดินเสิร์ชพักคืออะไรก็คือเดินช้าหรือว่าถอยหลัง จริงๆแล้วมันไม่ใช่ถอยหลังหรอกแต่เราพูดเพื่อให้เห็นภาพ ว่าเหมือนกับไปอ้อมอ่ะพอไปอ้อมเหมือนกับมาช้าไม่มาตรงเวลาก็เหมือนกับถอยหลังไงจริงๆไม่ได้ถอยหลังนะเขาตีวงอ้อมนะครับ เนี่ยพุธกับศุกร์เหมือนกันแต่พระอาทิตย์เนี่ยตรงนะพระอาทิตย์เดินตรงตลอดเนี่ยงั้นแต่ก่อนเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยเขาจะแยกตัวกันนะเขาจะแยกเรียงกัน3ราศีเลยกระจายตัวกันไปพอผ่านกรกฎาสิงหาไปแล้วเนี่ยเริ่มรวมตัวกันอีกแล้วรวมตัวกันนี่ก็ถือว่าดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับดาวพุธก็คือดาวตัวท่านดาวศุกร์ก็คือดาวการเงินนี่นะดาวตัวเองกับดาวการเงินก็เดินไปพร้อมกันเนี่ยตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยรูปดวงเนี่ยคือรูปดวงเดือนธันวาคมนะวันที่31เลยเอาวันสิ้นปีเลยเนี่ยเห็นไหมเขาไปด้วยกันตลอด อยู่สิงห์ด้วยกันอยู่กันด้วยกันอยู่ตุลด้วยกันอยู่พิจิกด้วยกันอยู่ธนูด้วยกันจนถึงวันสิ้นปี นะอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่า4 6 เอียวเป็นดาวที่มันส่งพลังถึงดวงชะตาในโลกมนุษย์ได้ง่ายได้เร็ว ส่งผลเร็วอ่ะเวลาโชคดีโชคร้ายเนี่ยมันมาเร็วนะเพราะว่าอะไรเขาอยู่ใกล้โลกครับ พระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลถัดมาก็คือดาวพุธถัดมาก็เป็นดาวศุกร์ถัดมาก็เป็นโลกมนุษย์ซึ่งโลกมนุษย์เนี่ยกับพระจันทร์ก็คืออยู่ด้วยกันเพราะพระจันทร์เป็นบริวารของโลกใช่ไหมงั้นดาวพวกนี้เวลาได้รับแสงเนี่ยจากดวงอาทิตย์อ่ะดาวทุกดวงอ่ะต้องรับพลังจากดวงอาทิตย์นะ ต้องรับพลังรับแสงจากดวงอาทิตย์เพราะดาวพวกนี้ไม่มีแสงในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ไม่ว่าจะเป็นโลกไม่ว่าจะเป็น ดาวศุกร์ดาวพุธดาวอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีแสงในตัวเองเขาเรียกดาวเคราะห์นะต้องรับแสงจากพระอาทิตย์ถึงจะส่งพลัง ฉายแสงของตัวเองออกมาได้คือเป็นเงาสะท้อนนะครับฉะนั้น เมื่อพุธกับศุกร์เนี่ยเขารับพลังจากดวงอาทิตย์มาเขาส่งตรงมาถึงโลกเลยนะก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีแล้วก็เป็นดาวดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันด้วยเพราะดาวพุธก็คือดาวตัวเองดาวเจ้าเรือนการงานใช่ไหมตัวเองเดินหน้างานก็เดินหน้าไปด้วยดาวศุกร์เป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวเกี่ยวกับภพสุภะความเจริญก้าวหน้าใช่ไหมเป็นดาวดีทั้งคู่แล้วก็เดินหน้าดีฉะนั้นก็ถือว่าสวยงามครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันเรื่องเงินเรื่องงานเป็นไปได้ด้วยความดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ดาวเสาร์ดาวใหญ่ดูเฉพาะดาวใหญ่นะดาวเสาร์ก็เป็นไง ก็อยู่อย่างเงี้ยปี 2565 อยู่ยาวนะ66 ถึงจะย้ายนะครับแต่เสาร์อยู่ตรงเนี้ยถือว่าโอเคนะครับก็เป็นตำแหน่งที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของใหม่ๆ นะปุตตะแปลว่าการลงทุนการเสี่ยงโชคนะการ บุตรบริวารเนี่ยชาวลัคนาราศีกันชอบทำงานคนเดียว ชอบทำงานที่แบบรับผิดชอบเป็นหน่วยเป็นหลักเป็นเซต ไม่ชอบที่ต้องการคุมคนหมู่มาก นะคุมคนหมู่มากมักจะมีปัญหา นะเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เป็นดาวบริวารและเสาร์เนี่ยเป็นดาวไงบาปเคราะห์ด้วยเป็นดาวอะไร หนักช้าอืดเนี่ยมันไม่ทันใจไงเพราะว่าลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นคนรอบคอบแต่คิดไวทำไว คิดเขาเรียกว่าอะไรทฤษฎีอ่ะทฤษฎีมีอยู่ในหัวทำปุ๊บทำปั๊บลุยเลย ทำปุ๊บทำปั๊บลุยเลยนะเป็นดาวพุธเนี่ยพุธเนี่ยมันคือการสื่อสารทำอะไรต้องตรงไปตรงมาแต่ดาวเสาร์เป็นไงช้าอืดนะแล้วเป็นลูกน้องแล้วดื้อด้วยใช่ไหมงั้นชาวลัคนาราศีกันเวลาเป็นตำแหน่งหัวหน้าเนี่ย มักจะเครียดเพราะว่าลูกน้องนี่แหละนะดาวเสาร์แต่ก็ไม่เป็นไรนะอยู่ตำแหน่งเกษตรนี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะมันก็เดินหน้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ถัดมาก็คือพระราหูครับพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริครับ อันนี้ดูเฉพาะดาวใหญ่ๆเนาะ ราหูนี่เป็นดาวเจ้าเรือนอริอริมรณะอันนี้สบายเลยจบปัญหาอุปสรรคหมดไปไงอริมันตายอ่ะเข้าใจไหมอริไปมรณะคือดาวเสียไปตกที่เสีย นะฮะอริคืออุปสรรคขวากหนามขัดขวางถูกไหมมันมรณะไปซะมันก็ไม่มีอะไรขวางเราแล้วเราก็ไปเลยครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันครับครึ่งปีหลังไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงเดินหน้าลุยอย่างเดียวนะครับสิ่งดีๆงามได้เกิดขึ้นในชีวิตแล้วเนื่องจากดาวพฤหัสส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวท่านแบบตรงๆนี่180องศานะยิงตรงมาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีครับโชคดีอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าชัดเจนนะครับอ่ะอังคารแถมอีกหน่อยอังคารเข้าเรือนสุภะนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้นะดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมรณะสุภะเนี่ยเห็นไหมดาวเสียแต่ไปเข้าเรือนดีแล้วก็เป็นตำแหน่งราชาโชคซะด้วยนะครับก็เรียกว่าเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก็ถือว่าดี นะชาวลัคนาราศีกันโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นตำแหน่งที่สวย นะครับครึ่งปีหลังก็ขอให้มีกำลังใจครับ ต่อสู้มุ่งมั่นเอาชนะอุปสรรคอะไรก็ตามนะเห็นไหมอลิมรณะแบบนี้ทำอะไรมันก็สำเร็จครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันนะครับ มีพลังมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามทำในเรื่องของตัวเองให้ได้ความก้าวหน้าแล้วก็จะมีคู่ครับ เข้ามาช่วยเหลือคู่บุญด้วยนะดาวพฤหัสเป็นดาวบุญนะใช่ไหมคู่บุญมาหนุนนำชะตาชีวิตท่านให้ ประสบผลสำเร็จครับขอให้โชคดีทุกท่านครับชาวลัคนาราศีกันคลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนก็ก่อนไปก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ขาวละออไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็เข้าไปเลือกหาผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพกันได้ครับขอบคุณขาวละออครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ